นี่เป็นลูกชายเจ้าเข่งครับผม อายุ สิบเจ็ด เดือน ส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับผม แม่ลูกครับผม
โอ้ โอ้แม่โครงสร้างใหญ่เลยครับ
ครับแม่เป็นสายเพชรอุดรครับผม
แข้งขาใหญ่แท้เนาะ
ครับอ้างดี
แม่เพิ่นนะครับ ครับแม่นี่ก็ทรงใหญ่เลยครับ
<laughs> ไงครับตัวนี้มาจากอุทัยธานีครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ
ป้าหโยครับอ่างใหญ่โครงสร้างดีเนาะ
ครับผมท้องอีกหกเดือน
ท้องตัวใดครับ
ท้องกับปังแปดริ้วครับ
แม่เพิ่นสายใดครับ
แม่สายปั่นสุรินทร์ครับผม ห
ความสูง
นึ่งร้อยสี่สิบสาม ครับ
แม่ใหญ่โครงสร้างดีคือเก่าครับ
ครับผม
แสดงว่าคอกเก้านี่เพิ่นเป็นคนที่คัดควายเนาะ
แมนครับ
สังเกตเบิ่งขาใหญ่เรียบหนาไหมพี่น้องหอยโยสวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ หอยโยครับห่างหายโดนเนาะช่วงนี้ครับ
ครับครับครับผม
คลิปนี้หอยโยมีควายมาเปิดแบงให้พี่น้องเนาะ
ครับผมเจ็ดรายการครับผม
รู้สึกว่าเป็นอนาคตพ่อพันธุ์และกับแม่พันธุ์ที่มีโครงสร้างที่ใหญ่ที่สูงไหมครับพี่น้อง
แมนครับ
เอาหอยโยครับโดนแล้ว
ครับ
อัปเดตที่อยู่จากหน่อยนะครับ
ตอนนี้ผมย้ายมาอยู่บ้านนาคำให้นะครับตำบลนาคำให้อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรกับศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า หก หนึ่ง สองครับผม
หอยโยมี Facebook ป่ะครับ
บ่มีครับ
บ่มีเนาะ
บ่เหรียญครับ
ครับคือผมทายให้พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆเด้อถ้าเกิดพี่น้องเบิ่งหม่องไหนบ่ชัดเจนครับให้มาเบิ่งหน้าคอกกับทางหอยโยดีสุดครับ
ครับ
อ่ะรายการแรกละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกชายเจ้าเข่งครับผม อายุ สิบเจ็ด เดือน ส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ครับผม ราคาผมเปิดไว้ สี่หมื่นเก้าพัน บาท
ตัวนี้ผสมจริงหรือหลอดครับ
ผสมจริงครับ
มีใบให้เนาะ
แม่นครับ เอกสารครบครับ ที่ไปที่มาชัดเจน
หอยโยครับบอกเลยตัวนี้เด็ดคัก
แม่นครับ
ความสูงมาก่อนเลยเนาะ
ความสูงมากกว่าครับตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า อายุ สิบเจ็ด เดือน
นี่แหละครับควายที่สูงที่ใหญ่ต้องแข้งขายาวใหญ่เนาะ
แม่นครับ
โอ้นิ่งพร้อมเลยครับ
แม่น <laughs>
พี่น้องครับอยากจะมีเสียงแทรกจังน้อยเด้อก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่รับชมคลิปนี้ครับ
โอ้ ครับผม
ตัวนี้นะครับผมถือว่าเป็นอนาคตพ่อพันธุ์ที่เด็ดเลยฮะโย
ครับผม แมน
ผู้ใดได้ไปคือจบเลยครับ
แมนครับ สูง
แต่ก่อนนี่ราคานี่ไม่ได้หรอกเนาะ
เมื่อไรครับตะกอนกับเกือบแสนนะครับตัวนี้ เป็นแสนพอละ
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวพาเบื้องหน้าตาครับแต่ว่าเพื่อนน่าจะเป็นควายที่ถึกเลี้ยงมาดีครับฮอยโยเพราะว่านิสัยเพื่อนดีเนาะ
เพราะมันเป็นข้วยน้อย แมนครับ
เป็นควายที่นิ่งที่เชื่องและก็ที่สำคัญอ่าฮอยโยลองจัดท่าเพื่อนนี่ก็เพื่อนก็เริ่มเป็นแล้วครับ
แมนครับผม
เขาเบื้องหน้าตาล้อๆนะครับ
ครับ หนาคือพอเลยครับ วงเขายังออกเจ้าเข่งเบิด
ครับมีตาแต้มใหญ่ครับพี่น้องคอออกสามอ่องนะครับ
ครับ ครับผม
จุดเด่นเพิ่นคือกระดูกแข้งขาที่ใหญ่ที่ยาวเล็บที่หนาครับสไตล์ของเจ้าเข่งเลย
แมน ครับผม
เนื้อหนังเริ่มมาแล้วครับพโย
ครับ
ป้าเต็มควายว่าสิบ่สูงก็พอเลยครับ
ผมว่ากะสิร้อยเจ็ดสิบได้อยู่ดอกครับผม
<laughs> ยาวไหมพี่น้องได้คมหนาคมลึกพร้อมเลยครับ
ครับเพราะว่าสิบเจ็ดเดือนมันก็แต่ร้อยห้าสิบแล้วครับ ร้อยสี่สิบเก้า
มาดีครับพี่น้องผมบอกเลยสำหรับพี่น้องที่หาอนาคตพ่อพันธุ์ไปกินคอกตัวนี้พลาดบ่ได้ครับพี่น้องมีเท่าไหร่ครับคือคุยกับทางหอยโยครับหอยโยให้ได้ทุกราคาเนาะ
ครับผมครับโทรมาคุยกันได้ครับผม
ว่าแต่มักเนาะครับ
ครับ
หอยโยครับย่างไห่พี่น้องทางไก่ได้เบิ่งจากน้อยนะครับท่ายางท่ายืนเพิ่นครับไปเลย
ถ้าผู้ใดมีตัวผู้ตัวเก่าก็เอามาแลกเปลี่ยนกันได้ครับสำหรับตัวนี้
เอาแม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้คดีได้อหอยโย
ผู้ใดอยากเปลี่ยนตัวเก่าออกก็มาแลกเปลี่ยนได้ครับ
โอ้มีควายเถ่าควายห้างควายแก่ควายเถ่า
ครับ
สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ครับ
เปลี่ยนเอาได้ครับเปลี่ยนได้
หาเอาตัวดีๆเข่าคอกพี่น้อง
ครับผม
ป้ารอไหมไฮโยตัวนี้ไหมครับ
<laughs>
มักเลยพี่น้องบอกเลยครับเด็ดนะครับคือควายดีลงมาอีกตัวนึงแล้วครับ
ครับ แม่นครับ
ไฮโยครับตัวนี้ไฮโยคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างแน่ครับ
ตัวนี้ความสูงมาก่อนครับอันดับแรกแล้วก็ได้เนื้อหนังก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม
ครับ
กระดูกแข้งขาก็ถือว่ามาดีอยู่
นี่เนาะไฮโยเนาะควายสิใหญ่ต้องโค้งสร้างมาก่อนเนาะ
ครับ แม่นครับ
จุดเด่นเพิ่นนะครับพี่น้องไฮโยครับประวัติพันธุกรรมราคาอีกรอบนึง
ตัวนี้เป็นลูกชายเจ้าเข่งครับอายุสิบเจ็ดเดือนผมเปิดไว้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ
รายการที่สองครับ
ครับผม
อันนี้แม่ลูกเนาะไฮโย
แม่ลูกครับผม
โอ้แม่โครงสร้างไงเลยครับ
ครับแม่เป็นสายเพชรอุดรครับผม
แข้งขาใหญ่แท้เนาะ
ครับอ้างดี
แม่เพิ่นนะครับ
<laughs>
แม่ลูกตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้ครับผมลูกอายุสี่เดือน
อายุจากเดือนแล้ว สี่เดือน
ครับเป็นล้านเบิ่มพันล้านครับลูกไส้
แม่เพิ่นท้องบ่ครับ
ว่าทองครับทองว่างครับตอนนี้
อ๋อเพราะว่าลูกยังน้อยอยู่เนาะ
ครับอายุสี่เดือนลูกสี่เดือน
แม่เพิ่นความสูงครับ
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
แม่เพิ่นนี่ได้ลูกมาจากตัวแล้วเนาะ
ลูกตัวแรกครับผม
โอ้เขายังสดดีครับ
ครับผม
โอ้ยโยแข้งขาแม่เพิ่น
ครับ
เล็บหนาขาใหญ่คักเนาะ
แม่นครับ
โอ้แต่ว่าเนื้อหนังเพิ่นได้คมหนาคมลึกไหมพี่น้องแต่ว่าก็ยังขาดน้ำเลี้ยงจากน้อยเนาะ
แม่นครับอ้างดี แม่นครับ
ราคาเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทครับ
แกถือว่าสมราคาเฮโย
ครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดอ้วนกว่านี้กับแพงกว่านี้เนาะ
ครับ
ก็เหมาะสำหรับพี่น้องที่หาควายโค้งไปขุนเนาะ
แม่นครับ
อ้วนขึ้นมาก็เป็นกำไรได้ครับ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับพี่น้องที่พัฒนาหาไปทับพ่อดี
แม่น
ที่เจ้าของมักครับ
ครับ
ขอบังหน้าเพื่อนนะครับ
หน้าเขางาม
โอ้นิ่งแท้เฮโย
ครับผม
เชื่องคักเลยเนาะ
ครับหู
ว้าพี่น้องครับหนาใหญ่เขาใหญ่ครับ
เบิ้งเล็บขานี่ครับขาใหญ่
อุ้ยโอกเผาเพื่อนพี่น้องแข้งขาเล็บหนาชัดเจนครับนี่พี่น้องผมอยากให้พี่น้องได้หาแม่พันธุ์ที่แข้งขาใหญ่แล้วก็เล็บหนาสินะครับ
ครับ แม่นครับ
ลูกกับหลับตามุยๆครับโอ้ยเชื่องคัก
ลูกกระหูเสี่ยงเสี่ยงทุกตัวครับผม
นี่ล่ะฮโยเนาะมือไม้ต้องหาแบบนี้ไปเลี้ยงเนาะ
ครับ แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นได้คมนิ่งคมเชื่องและก็ที่สำคัญโครงสร้างเพิ่นดีครับทั้งแม่ทั้งลูก ฮอยโยครับราคานี่ให้ต่อบ่เนาะครับ
ต่อรองได้อยู่ครับผม
วางสี่หมื่นได้บ่
ก็โทรมาคุยกันได้ผมใกล้ไก่ได้เบิด
ครับ
<laughs> โทรมาเลยครับโทรมาเลยรถได้คือเก่า
ว่าแต่ ว่าแต่มักเนาะฮอยโยเนาะ
แม่นครับ
บ่ยากครับก็คือโดนๆเที่ยครับฮอยโยสิมีของดีราคาที่ประหยัดมาให้พี่น้องเนาะ
แม่นครับ ไทยนี่กว้างดีพอครับ
โอ้ฮอยโยเพิ่นเป็นควายที่ท้ายใหญ่เนาะ
แม่นครับสไตล์เพชรอุดรครับ
ท้ายใหญ่ท้ายกว้างพี่น้องแข้งขาหลังนี่ก็ใหญ่ครับโอ้พวงนมก็ใหญ่ฮอยโย
แม่นครับ เบิ้งลูกสี่เดือนแล้วครับตัวแง่
ผมว่าควายอยากใหญ่นะฮอยโย
ครับ
แต่เพียงแค่ว่าเจ้าของเก่าที่ฮอยโยซื้อมานี่
แม่นครับ
ควายเพิ่นหลายตัวเนาะ
แม่นครับ
ลูกเพิ่นเป็นเนื้อหนังหนาๆไหมพี่น้องเป็นแข้งขาใหญ่ๆตะลุดีครับ
ครับเป็นร้านเบิ่มพันล้านครับ ตัวนี้เป็นสายเพชรอุดรครับราคาเปิดไว้ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ต่อรองได้ครับผมโทรมาเลย
ครับ แม่ลูกเนาะ
แม่นครับเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้
ที่นาเลี้ยงครับพี่น้องได้ควายแม่ใหญ่แล้วกันลูกเดินตามนะครับ
ครับ แม่นครับ
พี่น้องมักควายแบบนี้สไตล์นี้นะครับให้โทรสอบถามกับทางฮอยโยครับว่าแต่พี่น้องมักครับฮอยโยให้ได้ทุกราคาเด
แม่นค้รับโทรมาเลย
อ ครับปะฮอยโยมึงตรงไหมการที่สามครับ
ครับ ครับผม
ฮอยโยครับแม่นี่ก็ทรงใหญ่เลยครับ
ไงครับตัวนี้มาจากอุทัยธานีครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ป้าฮอยโยครับอ่างใหญ่โครงสร้างดีเนาะ
ครับผมท้องอีกหกเดือน
ท้องตัวใดครับ
ท้องกับปังแปดริ้วครับ
มีใบบ่ครับ
มีเอกสารครบครับผม
ชัดเจนเลย
ครับผม
ราคาเปิดไว้
เปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
วังหาหมื่นเพียงๆในบอฮโย
ก็ถามว่าไก่ก็ได้อยู่ครับโทรมาต่อรองเลยครับผม
ป้าทโยครับไม่อยากคิดสภาพตอนมันท้องใหญ่เนาะ
<laughs> แม่นครับ
ถ้าเกิดแม่นี่นะครับพี่น้องได้กินอิ่มๆนะครับเต็มๆนะครับคือเป็นควายแม่ใหญ่กลับขึ้นมาสภาพเก่านี่ใหญ่เนาะ
สมัยเป็นสาวเพิ่นซื้อมาสามแสนห้าครับตัวนี้
โอ้
แต่เป็นสาวน้อย
คือจังว่าล่ะฮโยเบิ่งล่ะครับเบิ่งแข้งขาเพื่อน
ครับ
โอ้แข้งขาใหญ่เรียบหนาครับพี่น้อง
อ่างไงวงเขางาม
แม่นอยู่ครับแต่ก่อนนี่บ่พลาดหรอกครับสามแสนสี่แสน
แม่นครับ
แล่นต่ำกันพร้อม
<laughs>
นี่เนาะฮโยเนาะจุดเด่นเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ได้ความอ่างความหนาความลึกเนาะ
ครับผม
กระดูกแข้งขาใหญ่เนาะ
ครับ
เพิ่นใจลูกดีป่ะครับ
ดีครับลูกเก่ง
ฮโยแยกลูกเพิ่นมาเนาะ
แม่นครับ ลูกเพิ่นบ่ให้เพิ่นเอาไว้แต่พุ่มเพิ่นเอาไว้แต่เฮ็ดพ่อพันธุ์ครับ
อ๋อเพิ่นมาให้ลูกมา โอ้พี่น้องครับเบิ่งหน้าตาด้วยล่ะครับ เป็นควายที่หน้างาม
วงเขางาม แม่นครับ
วงเข่าอลังการเลยครับ
ครับ
นิ่งไหมฮโย
แม่นฮู้ครับ
เชื่องเลยเนาะ
ครับผม
พี่น้องเบิ่งชัดเจนครับเบิ่งคอเบิ่งอกนะครับเบิ่งแข้งขา
พิษตาตกน้ำเลี้ยงจังน้อย ขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยครับผม
บ่เป็นอย่างครับพโยคือสิ่งพวกนี้ขอให้โครงสร้างมาดีเนาะ
ครับ
ผมมองว่าพี่น้องถ้าเกิดเพื่อนกับสภาพเก่านี่เป็นควายไม่ใหญ่เลยครับ
แม่น
เอาไปเลี้ยงดีๆเด้อครับพี่น้องตัวนี้มีรุ่นครับเป็นแม่พันธุ์แม่บอกไปยินข้อกินลงได้ครับ
ครับผม
ฮอยโยครับย่างจะน้อยนะครับลองเบิ้งครับ เบิ้งบรรท้ายครับ
นี่นะครับ อ่างเดี๋ยวไม่ต้องห่วง มาลูกมา อึ๊บ
โอ้ฮอยโยครับเพิ่นจัดท่าเป็นเนาะ
แม่นครับ
น่าจะควายที่มีราคามาก่อนครับพี่น้องเป็นควายราคาที่ค่อนข้างจะสูงแต่ก่อนนะครับ
แม่นครับ ครับ
น่าจะเป็นสาวงามมาก่อนนะครับตัวนี้ ฮอยโยครับตัวนี้เอ้าผมถามฮอยโยน้อยนะครับคือฮอยโยมักไหนของเพิ่นครับ
ตัวนี้ผมมักว่องเขามักอ่าง แล้วก็มักกระดูกแข้งขาครับมันกระดูกไง
เนาะ
แม่น
เล็บนี่ว่าเป็นเล็บกะลาเลยเนาะ
แม่นครับ
นี่แหละพี่น้องแม่พันธุ์ต้องแบบนี้ครับแข้งขาใหญ่เล็บหนา
ทรงลูกเก่ง
ได้ความหนาความอ้างแบบนี้นะครับที่สำคัญใจลูกดีพร้อม
แม่นครับ
ในราคาสามารถจับต้องได้ครับ
ครับ
สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ใจอยากเลี้ยงและกับพัฒนาอยู่ครับแนะนำแม่นี่ครับพลาดไปได้ครับพี่น้องครับ
ครับผม
อันนี้แม่ลูกตัวผู้ตัวเมียครับ
แม่ลูกตัวผู้ครับผม
แม่เพิ่นสายใดครับ
แม่สายปั่นสุรินทร์ครับผม
ความสูง
ร้อยสี่สิบสามครับ
แม่ใหญ่โครงสร้างดีคือเก่าครับ
ครับผม
แสดงว่าคอกเก้านี่เพิ่นเป็นคนที่คัดควายเนาะ
แม่นครับ
สังเกตเบิ่งขาใหญ่เล็บหนาไหมพี่น้องแล้วก็
เล็บดีทุกตัวครับผม
แล้วก็ลำตัวนี่ได้ความหนาความลึกเนาะฮโยเนาะ
แม่นครับ
ลูกเพิ่นจากเดือนแล้วครับ
ลูกได้สี่เดือนครับ
เป็นลูกผู้ใดครับ
เป็นล้านนะเบิ่มพันล้านครับผม
หน้าตารอเลยเนาะ
ครับ แม่ท้องว่างอยู่ครับผม
โอ้ยเข่าไปพี่น้องเข่ากลมนะครับ
ครับ
ป้าดข้อขาคนนี้ฮโย
แม่นครับ
ข้อขาใหญ่เนาะ
ครับ
แสดงว่าแม่เพื่อนนี่คือใจลูกเด็ดอยู่ครับพี่น้อง
ใจลูกดีน้ำนมดีครับผม
ราคาเปิดไว้ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
ก็ถือว่าเป็นราคาที่ต่อรองได้เนาะ
ครับผมต่อได้โทรมาต่อรองได้ครับ
พี่น้องครับโครงสร้างดีทุกตัวเลยครับ
ครับ กล้วยคองนี่เพิ่นคัดมาแล้วครับแม่นครับ
ควายชุดนี้นะครับ ก็ถือว่าฮโยก็ได้ของดีเนาะ
แม่นครับ
ที่น่าเลี้ยงมาฝากพี่น้องนะครับโดนโดนเทียนะครับพี่น้องที่มีแบบแบบนี้นะครับ
ครับ แม่น
หน้าตาครับโอ้เขาใหญ่แท้ครับฮโย
อ้างดีครับ
หน้าอกแข้งขาชัดเจนทุกอย่างเลยเนาะ
ครับ
ดีกว่าทุกอย่างนะพี่น้องเพียงแค่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนะครับขาดความสมบูรณ์จากน้อยครับ
แม่นครับ
แต่ว่าก็เหมาะสมกับราคาแหละครับถ้าเกิดอ้วนขึ้นมาก็สิเป็นราคาแพงกว่านี้ครับ ลูกแล้วฮโย
ลูกดีครับ
ลูกดีโครงสร้างใหญ่เนาะ
ครับ
นี่แหละลูกต้นลูกนะครับพี่น้อง ควายอยากใหญ่นะฮโย
ครับแม่น
นี่คันได้กินอิ่มนะครับพี่น้อง
แต่
เปลี่ยนเป็นตัวใหม่เลยครับ โอ้ลูกนี่สูงโยงเลยครับพี่น้อง
แม่น
สายเบิ่มพันล้านนะครับ พี่น้องครับอยากจะย้อนแสงหน่อยเด้อนี่บรรทายนะครับ
อ้างนี่ไม่ต้องห่วงครับ <laughs>
แม่ลูกคมนี่ห้อยโยคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างแน่ครับ
เพราะว่าควายคอกนี่มันสิเขาเจ้าสิเน้นอ่างนะครับ มันก็อ่างไงครับตัวนี้ อ่างไงกระดูกดี
ครับคือเน้นการใจลูกเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าควายแบบนี้นะครับ พี่น้องคือการใจลูกดีเพิ่นจะดีนะครับ ทุกแม่ทุกตัวที่ผมทายก้อนหน้านี้ก็เด็ดทุกตัวครับ
ครับ
ฮายโยครับประวัติพันธุกรรมราคาอีกรอบนึงครับ
ตัวนี้เป็นสายป่านสุรินทร์ครับ ส่วนสูงร้อยสี่สิบสามราคาเปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
ครับคันพี่น้องอยากได้ควายแม่ลูกนะครับ ที่หนาเลี้ยงแม่ใหญ่ลูกหล่อๆนะครับแข้งขายังไงแบบนี้เด้อพี่น้องมีเท่าไหร่ครับคุยกับทางฮอยโยครับฮอยโยให้ได้ทุกราคาเนาะ
ครับผมโทรมาเลยครับต่อรองเลย
รายการที่ห้าครับ
ครับผม
อันนี้แม่ใหญ่ได้ฮอยโย
แม่ไงครับตัวนี้แม่ท้องท้องหกเดือน
ท่องกับตัวใดครับ
ท้องกับปังแปดริ้วครับ
ใบหลอดครบ
ครบเอกสารครบ
ความสูงเพิ่นครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
แม่ใหญ่เนาะฮอยโยเนาะ
แม่นครับอ้างดี
โอ้พี่น้องครับเบิ่งดูละครับเล็บหนาขาใหญ่โครงสร้างใหญ่สูงครับพี่น้อง
ครับ ครับตัวนี้เป็นสายป่านสุรินทร์เงินครับผม
โอ้นิ่งเชื่องทุกตัวครับพโย
เพราะแม่นเพราะว่าข้องนี่เพิ่นขึ้นเน้นเรียกเรียกเขามาเลยครับคัดเขามาเลย
แต่ก้อนนี่เพื่อนซื้อแพงเนาะฮโยเนาะ
แพงครับ
แม่ละแสนกว่าสองแสนเนาะ
แมนครับผม
อ่ะพี่น้องครับผมพาไปเบิ่งพี่น้องพาไปเบิ่งหน้าตาจากน้อยครับ
นาโนก
จังซี่เขาเปิดแพงบ่ฮโย
บ่บ่ครับผมเปิดสามหมื่นกว่า
สามหมื่นเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าครับผม
สามหมื่นเก้า
ครับตมต่อรองได้
โอ้
ท้องหกเดือน
ได้ซื้อหนึ่งได้สอง
แม่นครับรับประกันท้อง
รับประกันท้องพร้อม
ครับตรวจเรียบร้อยครับผม
ป้าพี่น้องครับตัวนี้ไหมครับคือราคาสุดคุ้มคักเลยครับได้ควายแม่ใหญ่กับท้องพร้อมนี่ครับ
แม่นครับ
โอ้หัวโหนกใหญ่ครับ
นะหัวโหนกดีแห้งครับตัวนี้
ป้าดวงเข่าไปพี่น้องอลังการคักโอ้อายุครับยอมรับเลยครับเลี้ยงนิสัยใจคอเพิ่นเนาะ
เนี่ย ครับหูเชียง
คมนิ่งคมเชื่องนิ่งทุกตัวครับ
ครับ แม่นครับ
สลับมือไม่แล้วครับพี่น้องหาไปเลี้ยงต้องแบบนี้นะครับ
แม่น
เลี้ยงผอมเลี้ยงความสมบูรณ์นี่ก็คือสำหรับพี่น้องที่เพื่อนบ่ได้คิดอย่างไรเนาะฮโยเนาะ
ครับ
สามารถไปเติมไปแต่งได้ครับในสิ่งพวกนี้ว่าได้โครงสร้างดีครับพี่น้อง
แม่นครับ ครับ
แม่ใหญ่กระดูกดีโครงสร้างดีพี่น้องความหนาความลึกชัดเจนนะครับพี่น้องแต่ว่าความสมบูรณ์อยากจะขาดแน่ครับเพราะว่าควายเจ้าของเก่านะครับเป็นหลายโตครับ
แม่นครับ ครับ ท้ายนี่แห้งกว้างแห้ง
อันนี้ลูกเพื่อนบ่ฮโยเนี่ย
บ่ครับผมบ่แม่นครับ
โอ้ควายในฝูงกันเนาะ
แม่นครับ
เพิ่งมันท้ายครับนี่พี่น้องถือว่าเป็นควายที่ท้ายใหญ่ท้ายเปิดนะครับก็ถือว่าเป็นควายดีสมส่วนเนาะฮโยเนาะ
แม่นครับผม
บ่ได้มีตำหนิอย่างครับ
บ่ครับ
ตัวนี้ฮอยโยคิดว่าจุดเด่นเพิ่นได้หม่องใดครับ
คือกันครับผมมีแต่อ่างอ่างไงทั้งนั้นเลยครับอ่างไงกระดูกดีหัวโหนก
อ่างใหญ่ขาใหญ่เนาะ โอ้
แม่นครับ
เป็นควายที่น่าเลี้ยงนะครับพี่น้อง
ครับ
ประวัติพันธุกรรมราคาอีกรอบนึงครับ
ตัวนี้แม่ท้องครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดท้องหกเดือนครับราคาเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาท
รายการที่หกครับ
ครับผม
อันนี้เป็นแม่แยกลูกเนาะ
แม่นครับแม่ท้องครับท้องเจ็ดเดือน
ความสูงครับ
สูงร้อยสามสิบเก้าครับผมท้องกับบิ๊กเบิร์ดเจ็ดเดือน
โอ้ยอมรับครับพี่น้องเรื่องแข้งขาเรื่องเล็บนี่ดีทุกตัวอีหลีนะครับ
ครับผม
นิสัยพ่อมพะโย
แม่นเชื่องทุกตัวครับ
โอ้น่าเลี้ยงครับพี่น้อง ราคาเปิดไว้ครับ
เปิดไว้สามหมื่นสามพันบาทครับ
สามหมื่นถ้วนๆได้ปะครับ
ถ้าครับว่าไก่ก็ได้อยู่ครับผม
สำหรับพี่น้องที่เพื่อนมีทุนหน่อยไหมครับ
<laughs> ครับผม
ที่อยากเลี้ยงควายแบบแม่นึ่งดีๆจักหน่อยนะครับ
แมนตัวนี้ท้องบิ๊กเบิร์ดครับ เจ็ดเดือน
อืม พี่น้องครับผมสอนราคาคือพี่น้องมีเงินน้อยแต่ว่าคือได้ควายแม่ดีแม่ใหญ่ไปเลี้ยงเลยครับ
แมนครับผม
เอาเบื้องหน้าตาชัดเจนครับ
แจกกี่ตุ่มมาจากน้อยด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง
ว่าเป็นอย่างครับพี่โยคือควายเพิ่นงามที่ไหนก็เบื้องงามเนาะ
<laughs> ครับผม
หน้าตาครับ
ตาเตรียมเตรียมจำครบ
หน้าใหญ่เขาใหญ่ครับ
แมนครับ
พ่อโยเห็นลูกเพิ่นบ่
ลูกงามครับตัวนี้
เพิ่นเอาไว้เนาะ
แมนครับแมนลูกลูกตัวแมนครับลูกตัวเมีย
เพิ่นขายแม่ออกมา หน้าอกแข้งขาครับ เป็นควายแม่ใหญ่ที่สมส่วนอีกแม่หนึ่งนะครับพี่น้องในราคาจับต้องได้พร้อมนะครับ
แมนครับผม
นี่แล้วฮโยราคาสุดคุ้มคือเพิ่นท้องอ่ะเนาะ
แม่นครับท้องเจ็ดเดือน
บ่ต้องไปรุ่นยากเนาะ
แม่นครับคือตรวจเรียบร้อย
บ่ต้องผสมยากเออบ่ต้องยากครับ
ครับ
คือรอรุ่นเลยครับว่าจะออกมาตัวผู้ตัวเมียครับ
ครับผม
ออกมาตัวใดคุ้มเบิดครับ
แม่นครับ
เอาบันท้ายเบื้องหางครับ
อ้างดี
ขนาดแดดร้อนๆได้พี่น้อง
เกินบ่ห้นครับบ่อยู่นี่เที่ยงทุกโตครับ
บ่หนเลยครับ บันท้ายครับหางนะครับ อืมควายดีไร้ตำหนินะครับทุกตัวเลย
แม่นครับ ครับผม
เอาให้ยกครับถามอีกน้อยนะครับขันพี่น้องอยากยกแพ็คคู่หรือว่ายกเป็นโคมนี่ได้บ่ครับ
ได้ครับผมได้โทรมาเลยสิจับใส่ตัวได้ก็ได้ครับเดี๋ยวมีราคาพิเศษนะครับผม
เพราะว่าคืออย่างพี่น้องคืออยากให้เอาเป็นคู่เพราะว่าเพื่อนค่อยกินยาดีครับ
ครับผม ตัวนี้เป็นแม่ท้องครับท้องกับบิ๊กเบิร์ดส่วนสูงร้อยสามสิบเก้าราคาเปิดไว้สามหมื่นสามพันบาทครับ
ครับขันพี่น้องอยากได้ควายไม่ดีในราคาที่ประหยัดเนาะ
ครับผม
ซื้อหนึ่งได้สองนะครับพโยรับประกันครับพี่น้อง
ครับ
พี่น้องมีเท่าใดเด้อสู่เท่าใดคุยกับทางพโยครับ
โทรมาเลยครับโทรมาเลย
คือผมแนะนำอีกนะครับพี่น้องโดนๆพโยกะมาเทีย
แม่นครับ
แต่ว่าก็มีของดีของเด็ดมาฝากพี่น้องคือเก่าครับ
ครับ คือฝูงนี่มันเสียดายนะครับคือแบ่งเรื่อยๆแบ่งพี่น้องไปเลี้ยง ถ้าแม่นเอาไปเวียดมันเสียดาย
ครับผม
<laughs>
ฮโยครับคลิปนี้สมีเนาะ
ครับผมครับ
คลิปนี้ผมมาต้อมในทางฮโยครับก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ครับ